เป็นไงครับ คุณวูครับ ไหวเปล่า ครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เอ่อสวัสดีครับ วันนี้จะ มาเดินขึ้นดอยอีกแล้ว <laughs> ดอยสุเทพครับ ตอนเย็นๆอากาศดีดี อากาศดีมากเลย อืม ก็มีคนเดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะครับ นี่ มา จริงๆได้ออกกำลังกายแบบนี้ก็ดี ให้บริหารร่างกาย แข้งขานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหัวใจ ให้หัวใจเต้นสูบฉีดโลหิตนะครับ ให้กระทุ้งนะครับ ขีตะกันที่มันอยู่ในเส้นเลือดนะครับ ให้ทะลวงนะครับ ก็ดี ตุบตับตุบตับตุบตับ สามร้อยหกกับอีกหกขั้น เป็นไงครับ คุณวูครับ ไหวเปล่า ครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ออกกำลังกาย เราได้เปรียบกว่าคนที่อยู่ ที่อื่น เราได้เดินขึ้นดอยนะครับ เดินขึ้นดอย ออกกำลังกาย ไม่ต้องถึงขั้นกับวิ่งหรือว่าเดินจาก จากต้นทางที่ครูบามานะครับ อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับ จะเดินจากทางนู้นนะครับ จากล่างหรือว่าวิ่งหรือปั่นจักรยาน ขึ้นมา ประมาณสิบห้าโล จากที่อนุสาวรีย์ครูบานะครับ ขึ้นมาถึงที่นี่ ถึงบันไดนาค
เขาวิ่งขึ้นตึกได้ยังไงวะพ่อ
ฮะ
เขาวิ่งขึ้นตึก
อ้าว
สามสิบกว่าชั้นได้ไงวะ
เขาซ้อมมาดิ พอซ้อมเรื่อยๆมันก็จะ เกิดความคุ้นเคยร่างกายเรา เอามาสิครับ <laughs> ดูนู่น
โอ้โห
ไม่รอกันเลย
ตรงนี้บาดแผลนะพ่อเนาะ
ไม่รอกันเลย
คุณพ่อเป็นมีบาดแผลเต็มเลย
สวัสดีมันเจ้าถิ่นเหรอ เจ้าถิ่น โอ้โห นี่ หน้าลายพ้อยเลย
ก็บอกเลยว่าบาดแผลเต็มเลย
โอ้โห
ดูด้านข้างด้วยนะ
ไม่ได้เขาทำหน้าที่ของเขา สถานที่นี้ <laughs> ไปละ ลาดตระเวนครับเนี่ยครับ กองลาดตระเวน หุยเล่หุย <laughs> อ่า สบายอยู่แล้ว อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียว แป๊บเดียว
วันนี้ทีม ทีมทีมน้ำเงิน
ทีมน้ำเงินนะครับ
ทีม
ทีมน้ำเงินนะครับดูคนนู้นนะครับ โน่นขึ้นไปแล้วไม่รอใครลัก แล้วเราก็ขึ้นมาจนถึง บันไดขั้นสุดท้าย เกือบแล้วนะครับ นี่
ขึ้นเก่งกว่าตอนคุณแม่เป็นวัยรุ่น ลมเย็นมากเลย ตรงนี้ลมเย็นมาก
สวยงามนะครับ สวยมากเลย มาทีไรก็ไม่เบื่อไม่เคยเบื่อเลยครับ
นั่งทับอะไรอ่ะ
โอ้ ลมเย็นมากเลยตรงเนี้ย อืม เขาว่าตีมน้ำเงินนั้นน่ะ นี่ ลมเย็นเย็นมากเลย พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับรูปปั้น ในสมัยโบราณก็มีนะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาไปไว้ที่ไหน หรือว่าเป็นสององค์นี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องถามสอบถามคนแก่ดู เคยอ่านเจอประวัตินะครับว่าข้างบนเนี้ย มีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณอยู่ เก่าแก่มากสมัยโบราณโบราณแล้วนะครับ แต่นี้เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อืมอันนี้ไม่รู้ว่าของใหม่หรือของ เก่าเลยฮะ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวไหว้พ่อปู่แป๊บ คาถาสั้นนิดเดียวครับท่องทุกวัน แต่เราจริงๆใช้ธูปก็ได้นะครับแต่ แต่ไม่เอา ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ นี่ก็เป็นรูปปั้นของ พ่อปู่ฤาษีวาสุเทพนะครับ ผู้สร้าง เมืองลำพูนนะครับตามตำนานนะครับเมืองลำพูนแล้วก็ อัญเชิญ พระนางจามเทวี ธิดาของ กรุงละโวนะครับมาครองเมืองลำพูนนะครับ ฤาษีวสุเทพ ซึ่งเป็นที่พำนักของท่านอยู่ที่นี่นะครับบนดอยสุเทพนี่เอง อันนี้ต้นขนุนเก่าโบราณมากแล้วเนี่ยอายุ คงหลายร้อยปีแล้วล่ะ <laughs> นี่ นี่ก็ช้างมงคลนะครับช้างมงคลที่พญากือนาได้นำพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนที่แยกอีกเป็นอีกองค์นึงจากที่วัดสวนดอกนะครับที่พระสุมนพระสุมนเถระนะครับนำมาจากสุโขทัยนะครับ มาไว้ที่วัดสวนดอกก็วันนึงก็ พระบรมสารีริกธาตุก็แสดงอิทธิปาฏิหาริย์นะครับ แยกเป็นสองร่าง ก็เป็นที่อัศจรรย์นะครับ จนพระเจ้ากือนาก็ได้นำองค์ที่แยกมาเนี่ย อัญเชิญไว้บนหลังช้างมงคลเชือกนี้นะครับชื่อพญาคชวรมงคลนะครับ เพื่อที่จะเสี่ยงทายนะครับ ว่าถ้าช้างไปหยุด ที่ตรงไหนก็จะ สร้าง พระเจดีย์ครอบไว้นะครับครอบพระบรมสารีริกธาตุไว้ ก็เริ่มต้นตรง ประตูช้างเผือกในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งประตูช้างเผือกก็ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองเชียงใหม่นะครับของเกาะเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ช้างก็บ่ายหน้า มานะครับ บ่ายหน้ามาก็ มาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาบนดอยนี้ก็มาหยุดตรงที่ ตรงที่ผาลาดนะครับที่ สร้างเป็นวัดผาลาดในปัจจุบันนะครับ ตรงกึ่งกลางระหว่างที่จะถึงดอยสุเทพนะครับ ก็ ช้างก็มาหยุดพัก สักพักนึงนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ บ่ายหน้าขึ้นมาอีกนะครับจนมาถึงยอดดอยสุเทพนี่เองนะครับ ก็ พอมาถึงบริเวณนี้ช้างก็เดินคล้ายๆกับเดินเวียนเทียนนะครับสามรอบนะครับรอบๆรอบตรงลานเนี้ย สามรอบ แล้วก็ล้ม ล้มลง ล้มลงก็ขาดใจ ขาดใจตรงนี้เองนะครับก็ พระเจ้ากือนาพระยากือนาก็ทรง ขุดนะครับตามตำนานนะครับก็ว่าขุด ขุดบริเวณนั้นแล้วก็เอา พระธาตุเนี่ย บรรจุไว้ในพระอบนะครับทองคำนะครับแล้วก็คงคงจะหลายชั้นอยู่เนาะ ในพระอบ ก็ฝังขุดหลุมฝังกี่ศอกไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจเสร็จแล้วก็ เอ่อเสร็จแล้วก็สร้างเจดีย์ครอบนะครับ สร้างเจดีย์ครอบ เอ่อที่สร้างครั้งแรกนี่ก็ไม่ใหญ่โตมากนะครับเออไม่สูงใหญ่มาก เอ่อ จนมาได้รับการบูรณะนะครับจนหลายยุคหลายสมัยจนมาถึงยุคของ สมัยพระเจ้าติโลกราชนี่เองครับที่เป็นยุครุ่งเรืองขีดสุดของเมืองเชียงใหม่นะครับของ ของนครเชียงใหม่นะครับ ก็ บูรณะ พระเจดีย์นี้สูง ใหญ่จนอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้แหละครับ ก็ ตั้งแต่นั้นมาก็นี่แหละครับเป็นที่มาของ พระธาตุดอยสุเทพนะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เป็นวัดสำคัญนะครับเป็นวัด หลวงนะครับ แขกไปใครมาหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ ถ้ามาเชียงใหม่แล้วถ้ายังไม่ได้มา กราบไหว้พระธาตุดอยสุเทพนะก็เหมือนกับว่า ยังมาไม่ถึงนะครับ ยังมาไม่ถึง ก็ จากจากตัวเมืองเชียงใหม่มาทางมหาลัยเชียงใหม่แป๊บเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ มาแป๊บเดียว
ไปถ่ายสามคนก่อนดิ
นี่ไง วันนี้พาขึ้นมาบนดอยสุเทพอีกแล้วตอนเย็น หัวค่ำช่วงหัวค่ำนี่ สวยไหม สวยเปล่า อืม ไฟระยิบระยับเลย ไฟระยิบระยับเลย อืม
บอกให้คุณพ่อถ่ายรูป
ทางนี้แหละ
มีคนพิจิตรมาบริจาค
มีคนมา ทำบุญตรงนี้นะครับก็คงจะนานแหละ มีชื่อและมีคนพิจิตร <laughs> มีหลายจังหวัดทั่วประเทศกับกรุงเทพตราด พระนคร เชียงใหม่ หลายที่ วันนี้ ฟ้าร้องนะครับพึ่มพึ่มเลยตกจากในเมืองไล่มาก็เลย ขึ้นมา สูดอากาศข้างบนแป๊บเดียวตรง จุดชมวิวตรงข้างหลังพระธาตุนะครับแป๊บเดียว ลงกลัวฝน กลัวฝนไล่ครับ เดินลงแล้ว ผ่านเพื่อนมาขึ้นดอยนะครับมาขึ้นดอยสุเทพนะครับ สามร้อยหกขั้น มาแล้ว เพราะเราอยู่ใกล้ๆนะครับขับรถมาแป๊บเดียว ก็แนะนำเพื่อนๆถ้าว่าได้มาเชียงใหม่นะครับ ลองมา ขึ้นตอนเย็นนะครับหัวค่ำนะครับ ที่นี่ปิดสองทุ่มฮะ ปิดสองทุ่ม ยังขึ้นมาได้ครับ